สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีชาวนานะคะ ซึ่งธกส.ประกาศพร้อมโอนจ่ายเงินชาวนาไร่ละ 1,000 บาทจำนวน 540,000 รายนะคะ ภายใน 3 วันค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับนายไพศาลหงทองรองผู้จัดการโฆษกธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือว่าธกส.นั่นเองนะคะ ได้มีการเปิดเผยว่าธนาคารนะคะมีความพร้อมที่จะจ่ายเงินโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีและข้าวนาปรังค่ะ หรือโครงการไร่ละ 1,000 บาทแก่ชาวนา ตามเงื่อนไขที่ผ่านการเห็นชอบนะคะจากประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติ และครม.ค่ะ โดยยืนยันว่าธนาคารนะคะมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง และก็มีสภาพคล่องพอเพียงพอนะคะกว่า 50,000 ล้านบาทสำหรับการจ่ายให้เกษตรกร ก็คือชาวนาได้รับโดยไม่ต้องระดมทุนเพิ่มนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ตามโครงการไร่ละ 1,000 บาทนี้นะคะสำหรับนาปังจะได้รับเงินก่อนค่ะ เนื่องจากมีการลงทะเบียนเสร็จสิ้นนะคะ แล้วประมาณ 8.5 แสนรายนะคะ ก็คือประมาณ 850,000 ราย ซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้จะรอของกรมการข้าวเสนอมตินะคะ จากครม.จากนั้นกรมส่งเสริมการเกษตร จะนำรายชื่อเกษตรกรที่ลงทะเบียนแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ส่งมายังธกส.ซึ่งธนาคารพร้อมโอนเงินเข้าบัญชีได้ภายใน 3 วัน 3 วันทำการหลังจากได้รับรายชื่อนะคะ ส่วนโครงการไร่ละ 1,000 บาทนาปีจะต้องรอการขึ้นทะเบียน แล้วก็ขอมติจากครม.เช่นกัน จึงจะเริ่มทยอยจ่ายเงินได้หลังจากนั้นประมาณช่วงปลายปีนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาตินะคะ มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี และก็ข้าวนาปรังแก่เกษตรกรชาวนานะคะ วงเงินกว่า 55,000 ล้านบาทนะคะ โดยแบ่งเป็นโครงการไร่ละ 1,000 บาทสำหรับข้าวนาปังไม่เกิน 10 ไร่จ่ายสูงสุด 10,000 บาท ซึ่งเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรตอนนี้ 8.5 แสนครัวเรือน ใช้งบประมาณทั้งหมดนะคะประมาณ 7,200 ล้านบาทค่ะ โครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต 68/69 ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่วงเงิน 3.7 หมื่นล้านบาทเช่นกันค่ะ